ยิ่งใหญ่จัดใหญ่สมการรอคอย ขอเชิญเที่ยวงานของดีและงานกาชาดสระบุรี ส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจไทยไปด้วยกัน เริ่มงาน หกถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองสระบุรี ศาลากลางหลังเก่า ภายในงานเชิญเลือกซื้อผลิตภัณฑ์พื้นบ้าน สินค้าโอท็อป สินค้าทางการเกษตร มหกรรมเฟอร์นิเจอร์ ไม้ดอกไม้ประดับ สินค้าจากโรงงานราคาถูก สวนสนุกชุดใหญ่เต็มบริเวณงาน และชมมหกรรมคอนเสิร์ตศิลปินดัง ชมฟรี ชมฟรี ตลอดงาน หก มกราคมชมพิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัด และชมการแสดงของโรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล แชมป์ถ้วยพระราชทาน เจ็ด มกราคมคึกครื้นกับ Blue Mountain Country
มนต์เสียงเพลงที่บรรเลงเพลงคาวบอย สู่เปลิดลอยเพลงคาวบอยคือตำนาน
แปด มกราคมคึกคักกับ The Long Rider
I remember down in Houston, we were putting on the show with a cowboy at the back, soon up in jail. Catenaccio!
เก้า มกราคมพบกับวงคอร์ดโรส
ฝนลัง ดังว่าน้ำตาเราร่วง เฝ้ารักเฝ้าห่วง
สิบ มกราคมชมการเดินแบบผ้าไทยจากนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ สิบเอ็ด มกราคมสนุกกับวงเดอะเมวลิก สิบสอง มกราคมสนุกสุดมันกับวงพีพีแบน
Okay, you ready? What a bit about the short. Block but they but it's like that.
สิบสาม มกราคมหรรษากับคอนเสิร์ตวงเพลินโคราช
เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเมื่อเคยก็เลย
สิบสี่ มกราคมชมการออกรางวัลสลากกาชาดลุ้นรับรถยนต์มอเตอร์ไซค์ สิบห้า มกราคมปิดท้ายงานสนั่นเวทีกับคอนเสิร์ตพีพีแบน
เธอมากับผัวเธอตัวก็อายว่าโสดกลัวเธอหูมันคงสิโกรธจะโทษว่าอายเป็นคนบ่ดี ค่อยโทรมาหา if you wanna fuck with me.
อย่าลืมห้ามพลาด หกถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เที่ยวงานของดีและงานกาชาดสระบุรี ส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจไทยไปด้วยกัน ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองสระบุรี ศาลากลางหลังเก่า เจ๊แก้วจัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมต้องไปทุกวันแล้ว ยิ่งใหญ่จัดใหญ่ส